สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ วันนี้ ย้ายเจ้าก้านยาวกลับมาบ่อที่ว่าผมเปิดได้แค่ วันเดียวแล้วฝนตกหนักครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูบ่อ ดูสภาพก่อน ที่ฝนลงมา เนี่ย ทางนี้วิ่งไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าตอนที่ฝนตกมาใหม่ๆน้ำขังเต็มเลยฮะ นู่น บริเวณตรงนั้นเละหมดเลย นี่น้ำยังมีขังอยู่เลยฮะ ทีนี้ผมก็เลยใช้วิธี เปลี่ยนทางใหม่วิ่งทางเขาประจำนี่แหละแต่คือมันแคบ ก็เลยแบะทางให้มันกว้างขึ้นครับเพื่อจะให้หกล้อได้วิ่งได้สบาย ทีนี้แหละ สบายเลยไม่ต้องวิ่งลงนาแล้ว เวลาฝนตกมาน้ำมันจะมารวมที่นี่ที่เดียวครับ น้ำมันจะมาขังบริเวณนาเนี่ยฮะ นี่ฮะ ทางทีนี้ยิงตรงเลยนี่ฮะยิงตรงเลยฮะออกไปทางนี้เลย เจ้าของพื้นที่เจ้าของนาก็ เอื้ออำนวยให้กับผมด้วยอยากวิ่งทางไหนไปยังไงมาไงเอาเลย เอาต้นกระท้อนออกเอาต้นยางออกกี่ต้นให้เลยครับ เพื่อให้ทีมงานผมได้วิ่งสบายฮะ นี่ ธรรมดาจะวิ่งตรงนะนี่วิ่งมาเลย ยอมเสียสละต้นยางสองต้นนี่รื้อออกไว้ข้างๆฮะ ไว้ข้างๆนี่ โอ้โห ตกวันนั้น หนักจริงๆครับ น้ำนี่ เต็มทุ่งนาเลยนะ นี่ มันไม่มีทางไหลไปไงผมก็เลยเอาเจ้าก้านยาวไปเปิดร่องน้ำไว้ให้น้ำมันระบายไปที่อื่น ให้น้ำมันยุบลงค่ะนี่บริเวณข้างๆนี่ก็น้ำมันยังขังอยู่เลยฮะ ยังขังอยู่เลย อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูกันต่อครับ บ่อนี่ฮะ เมื่อวานนี้อยู่บ่อน้องแฝดครับไป งานไม่เยอะ ประมาณ 50-60 เที่ยว ก็ย้ายกลับมา ที่บ่อนี้ต่อครับ วันนี้รู้สึกว่าท้องฟ้าจะปลอดโปร่งนะ เอื้ออำนวยให้กับ ทีมงานบุญรอดครับ วันนี้วันเลือกตั้งด้วย อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ตัวเองนะครับ แต่ของผมนี่ นู่นแหละ จะหยุดตอนเที่ยงพักกินข้าวแล้วให้เวลาลูกน้อง2 ชั่วโมงครับ เพื่อให้ไปเลือกตั้งกัน และประมาณบ่าย 2:30 ค่อยกลับมาทำงานกันต่อไม่หยุดครับวันนี้ไม่หยุด เพราะว่า คนขับแม็คโครหกล้อรถไถนี่จะอยู่ บ้านจะอยู่โซนนี้กันหมดครับ ขี่ไปแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่ถึง 10-20 นาทีก็ถึงบ้านใครบ้านมันแล้วไปใช้สิทธิ์ก็เลือกตั้งกันได้สบายฮะ จะหยุดประมาณช่วงเที่ยงให้นะประมาณ2 ชั่วโมงฮะ แล้วกลับมาทำงานต่อ ดูสภาพบ่อฮะ ความลึกนี่ อ่ะเต็มแล้วครับเต็มแล้ว ดินก็น่าจะได้อยู่ประมาณอีกสัก300เที่ยวน่าจะได้นะบ่อลูกนี้ หมดไปแล้วประมาณ100กว่ารถครับ เจ้าของบอกว่าขอความลึกเพิ่มอีกหน่อยลึกลงประมาณอีก50เซนครับนี่เสียเต้ยจัดให้ ข้างล่างก็เป็นดินดานอยู่นะแต่มันเอายากอยู่เพราะว่า น้ำมันซึมลงฮะ ก็เลยล้วงทีเดียวม้วนเดียวจบเลย สภาพบ่อฮะ คูนี่ก็ ขอเสริมอีก20เซน30เซนบอกว่ากลัวน้ำ ทางด้านนี้มามันจะ ทะลักล้นเข้าบ่อ ให้มันออกด้านข้างไป อ่ะทำให้ได้หมดนะครับตามที่ต้องการครับ ตามที่เจ้าของต้องการ วันนี้ก็ น่าจะมาครบองค์ประชุมนะ เหลือปักต่อซูโม่คนเดียวที่ยังมาไม่ถึง สงสัยจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนแล้วค่อยมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เนี่ยตักม้วนเดียวไปเลย ทีเดียวไปเลยฮะผสมไปเลยฮะ เมื่อวานหัวหน้าแม็กก็ ดันแบบยากๆหน่อยเพราะว่าดินมันยังชื้นอยู่ รอบแรกมานะยังชื้นไม่เท่าไหร่ฮะรอบนี้ด้วยถูกฝนด้วยไง ก็เลยทำให้ ดันยากๆหน่อย ไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่าก็ พอดันได้ครับพอดันได้อยู่ แต่อย่าให้เรียบบงเหมือนดินแห้งอะ เป็นไปไม่ได้ฮะ นี่ใช้วิธีประดักสมมาเลย เอาจริงๆนะบ่อนี้ ถ้าวิ่งกันจริงๆฝนไม่ตกเนี่ย ผมว่าประมาณ 3-4 วันนี้น่าจะจบนะ บ่อลูกไง น่าจะจบเพราะว่ายังไงผมก็ต้อง เอาให้มันจบครับเพราะว่ามันยาก พื้นที่ตรงเนี้ยผมมาดูตั้งแต่ต้นปีแล้วฮะว่า มันเป็นพื้นที่รับน้ำ น้ำมันจะมารวมอยู่ตรงนี้กัน ถ้าเราปล่อยแต่รอไว้อะถ้าโอกาสฝนตกมาเนี่ยนี่ถ้าตกมาอีกทีก็ยากเหมือนกันนะ แต่ดีว่าที่เราได้ทางใหม่แต่ถ้าวิ่งในนานี่หมดสิทธิ์เลย อ่ะไปกันแล้วฮะเหลือแต่น้องนัด ผู้หญิงคนเดียวในทีมงานบุญรอดรับประทานข้าวเพิ่งเสร็จ คนอื่นเขาผู้ชายเนาะเขากินเร็ว ผู้หญิงจะให้กินเร็วเหมือนผู้ชายก็ไม่ได้ เขาก็ค่อยเคี้ยวแต่ผู้ชายเนี่ยโอ้โหผมว่าไม่ได้เคี้ยวหรอกกลืนเอาเลยมั้ง <laughs> โดยเฉพาะอาจารย์เวียงกินข้าวเร็วจริงๆผมไม่รู้ว่า กินหรือเคี้ยวหรือกลืน บ่อนี่นะ ธรรมดานี่ การขุดบ่อนี่ผมอยากจะให้ มีเบิร์มชั้นบนสักหน่อยหนึ่งแล้วก็มีคูนะ แต่เนื่องจากว่าเจ้าของเขาชอบ เลือกแบบนี้ เขาว่าเนื้อที่การขุดบ่อของเขา มันน้อย ถ้าย่นเข้าไปมีคูด้วยมีเบิร์มด้วย บ่อลูกนี้มันจะไม่ใช่บ่อมันจะเป็นคลองซะมากกว่า ก็เลยอ่ะเราไม่เป็นไรครับ ด้วย ปัจจัยหลายๆอย่างหน้างานเนาะ ต้องตามสภาพหน้างานครับ ถ้ามีคูด้วยมีเบิร์มด้านบน slope ไปปุ๊บเนี่ย มันจะมองดูมันไม่ใช่บ่อครับมันจะเป็นคลองนะฮะ ไม่เป็นไรครับทำตามที่เจ้าของอยู่ฮะเหมือนปลูกบ้านอะต้องตามใจผู้อยู่ฮะ เราไม่ได้มาอยู่ใช้กับเขาเขารู้ ผลประโยชน์ของเขาว่าต้องเป็นไปมายังไงเราก็มีหน้าที่ทำตามกับให้คำแนะนำแค่นั้นครับ บ่อลูกนี้ผมจะอยู่ยันเสร็จเลยนะ แต่ผมคิดว่า น่าจะหมดน่าจะเสร็จในรอบเดียวเพราะว่ามันอยู่โซนที่ ผู้ต้องการดินเยอะครับโซนเนี้ย มันเป็นใจกลางครับมันไปได้หลายหมู่บ้าน หลายหมู่บ้านเลยนี่ขนาดแค่หมู่บ้านเดียวนะผมยังไม่เสร็จเลยฮะ แค่หมู่บ้านเดียว ความต้องการนี่ยังไม่จบเลยนะ ยังไม่จบเลยฮะผมคิดว่าน่าจะหมด บ่อลูกนี้รอบเดียวทีเดียวม้วนเดียวจบไม่มีภาคสอง นี่แหละภาคสองภาคที่แล้วฝนตก <laughs> จบ เลยออกไป ขุดได้วันเดียวโอ้โห ฝนตก อั้นมานานฮะ พื้นที่นาก็ ชุ่มชื้นไป แต่วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะ ไม่เหมือนเมื่อวานครับเมื่อวานนี้ครึ้มอีกผมก็กลัวว่าจะมาอีก มาแล้วครับอาจารย์เหวียง นี่รอบที่2แล้วนะ วิ่งไม่ไกลนะครับช่วงเช้านี่แต่ไม่เยอะประมาณ20เที่ยววิ่งไม่ไกลฮะ เมื่อคืนนี่ มาบ้านผมนี่ไม่เห่าไม่หอนเลย ผมว่าอ้าว หน้ามัน เชิดเกินไปถอยหลังไม่ขึ้น ต้องไปตั้งลำใหม่ มาที่โล่งๆครับนี่ พูดถึงเมื่อคืนหมาบ้านผมไม่เห่าไม่หอนเลย ผมบอกกับภรรยาว่าไม่ใช่หมาบ้านเรา โดนยาเบื่อแล้วเหรอ <laughs> ไอ้นี่ผมก็พูดแซวเล่นนะก่อนวันเลือกตั้งเขาเรียกว่า วันคืนหมาหอนแต่หมาบ้านผมไม่หอนเลย อ่ะยังไงก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับ นานทีเราจะมีสิทธิ์ทีเราต้องใช้ฮะ เดินทางไปใช้สิทธิ์ก็ขอให้เดินทางกันปลอดภัย กันทุกท่านนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆเดี๋ยวก็รู้แล้ว ว่าใคร จะได้พรรคไหนจะได้จัดตั้งรัฐบาล เอ้นี่บุญรอดพูดเรื่องแม็คโครหรือพูดเรื่องการเมืองเนี่ย <laughs> อ่ะขำๆฮาๆกันไปดูคลิปบุญรอดอย่าไปซีเรียสนะ ดูให้สนุกดูให้เพลินครับ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะกันครับบ่อลูกนี้ เอาจนจบเลยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอีกกี่วันฮะจะจบ ฝนจะมาก่อนหรือเปล่าคอยติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ